มามามาเล่นต่อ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 แล้วแล้วแล้ว
แล้วมามามา เยี่ย
แล้วอืมไอ้นี่ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวหน่อยเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะมาเล่นต่อมาเร็ว
ข้าทนไม่ไหวจริงๆมาวันหนึ่ง ข้าจึงใช้เครื่องเทศที่ข้าหามาได้ จากนั้นข้าก็หนีออกมา
โอ้อ้อยอิงอ้อยอิงเหลือเกินช้าแบบนี้ปล่อยหิวตายหรือยังไงอะฮะอืม
มาเร็ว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  แหม
อืม
ตอนนะ
เฟื่อนเฟื่อนยังไงไม่รู้
เหรอ
จริงๆฮะกำตาย
อ่าไหนดูดิ
ของเจ้า
ฝืนก็ฝืนต้องกินแล้วชั่วโมงนี้ อืมก็ได้
ใส่ข้าว
หลังจากที่รู้เรื่องของข้า แม่เฒ่าเทียนซานก็รับข้าไว้เป็นศิษย์ ข้าเรียนกับนางสิบปี พออาจารย์ตาย ข้าก็เป็นสุดยอดแม่ครัวของซีเซีย ที่ช่วยข้ามาถึงขั้นนี้ นอกจากวิชาของอาจารย์ ยังมีกล่องเครื่องเทศที่พวกโจรนั่นเก็บซ่อนไว้ พอรู้ว่าข้ามีกล่องนั่นไข่โยก็มาหาข้าเอง ขอให้ข้าเข้าไปอยู่ด้านมืด ไม่นาน ข้าก็เป็นแม่ครัวขั้นสูง เคยผ่านการแข่งที่เดิมพันด้วยความตาย มามากมายจนคนหวาดกลัววิชาที่ข้าใช้อาจารย์เป็นคนสอนข้าการใช้เครื่องเทศ ไข่โยบอกว่า ถ้าใช้วิธีนี้ พวกด้านสว่าง ต้องถูกทำลายจนหมด ก่อนอื่นให้เลียนแบบคู่ต่อสู้ จากนั้นก็ใช้เครื่องเทศดัดแปลงอาหารให้อร่อย แล้วเพราะวิธีที่ข้าใช้ มีด้านสว่างมากมายที่แพ้ข้า ทุกคนตายจนหมด ข้าเปลี่ยนเป็นพยัคฆ์เนตรครามที่ทุกคนหวาดกลัว ถ้าหากมีข้าอยู่ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นน้ำแข็ง จนเกือบจะหนาวตาย แต่ว่าเจ้า
ข้าเหรอ
บางทีสวรรค์อาจส่งเจ้ามาช่วยข้า ตามข้ามา หีบลิงทั่ง
นี่น่ะเหรอหีบหลิงทั่ง
หีบหลิงทั่งเลย
เซี่ยชีผู้สาวงามแล้วถึงกับมีพลังคืนชีพได้อีกครั้งหนึ่ง
นี่แหละพลังของหญิงสาว แต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะมีหรอกนะ
ทำไมมองข้าแบบนี้ล่ะ
นี่ดูนั่นสิ ท่าทางนางจะชอบเสี่ยชีนะ
หืม จะรู้ได้ไง
อ๋อก็ตอนที่ข้าแอบเอาเครื่องในเทลงไปในโถน่ะนางกลับไม่รู้สึกเลยแสดงว่าตอนนั้นหัวใจของนางไม่ได้ว่างเปล่าแล้วอะจริงด้วยนางคงจะเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของเสี่ยชีแน่ๆเลย
จริงด้วย แม่เฒ่าเทียนซานทำไมถึงยอมรับเจ้าเป็นศิษย์
เพราะข้าเอาหีบลิงทั่งกลับมาให้นางไง
ได้ยินมาว่านางอายุร้อยกว่าปีแล้วนี่
นางตายตอนอายุร้อยสามสิบ เมื่อข้าอยู่กับด้านมืดก็ต้องยึดกฎด้านมืด เมื่อแพ้การแข่งข้าก็ต้องตาย แต่ว่า ตอนนี้ ข้าไม่อยากตายแล้ว
มีราไม่ใช่นะ เมื่อแข่งแพ้แล้วต้องตายน่ะมันไม่ใช่กฎที่ถูกต้องหรอก อาหารน่ะคือทำให้คนเราอยู่ไม่ใช่ทำให้คนเราตาย ถ้าการแข่งทำอาหารทำให้คนต้องตายน่ะ ถึงข้าจะเอาชนะเจ้าได้ข้าจะไม่ทำอาหารอีกเลย
ขอบใจนะอาอาง
เพื่อข้าแล้วจะต้องอยู่ต่อไป
จะไม่แค้นข้าเหรอ
ข้าแค้นแค้นที่ไม่เจอเจ้าเร็วกว่านี้มิรา
นี่คนทรยศมิราจะมาพิมพ์ลิงทางให้เขาได้ยังไงกันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยตีมือโอ้ยตีมือเลยอ้ายตีหน้าหน้าแง่
จะบ้าเอ้ยข้าละเกลียดคนที่มากวนตอนที่ข้าจูจีที่สุดเลย แล้วจะอยู่ทำไมล่ะ
เฮ้ยหยุดนะนี่หยุดนะ
ดูอาการด้วย
เจ้าจะเป็นยังไงบ้างไม่เจ็บใช่ไหมเนี่ย
กะโหลกแตกก็เปล่าไม่รู้เนี่ย
โอ้โหไหนๆดูสิ
ดูสิ
โอ้ยชีวิตข้าเนี่ยมัน น่าทุเรศนะ ดูดิหัวแตกเฉยเลย
คนที่ชื่อเศร้าอันล่ะ
โธ่เอ้ยเขาเหรอพอเห็นฉิวชีล้มลงก็หนีไปทันทีเลย
อาอางจะช่วยเขาทำไมเนี่ย
อืม ก็เห็นเขาเสียเลือดไปตั้งเยอะถ้าไม่ช่วยเขาเขาต้องตายแน่เลย
ปล่อยให้ข้าตายเถอะให้ข้าตายเถอะให้ตายเถอะ
อยากขยับอยากตายเลยเออเดี๋ยวพ่อปล่อยให้ตายเลย
โอ้ อาอ่างในท้าขยโยส่งสารท้าไปแล้วจะไม่ต้องรออีกแล้วล่ะ เราต้องชนะเจ้าได้แน่นอน
อืม
เจ้าขี้โม้
นี่จะปากดี
บอกข้าทีสินี่น่ะเป็น สารท้าของพวกเจ้าใช่ไหม
อุ้ย
ข้ารู้หมดแล้ว
อ๋อรู้แล้วเหรอ อ๋อ อ้าว ไงนี่เจ้าจะ
อืม ข้าจะแข่งกับผู้เจ้าอย่างยุติธรรมถ้าต้องใช้กำลังแบบนี้มันก็น่าเบื่อสิ
เอา
มิรา เจ้าตัดสินใจเองเถอะนะ
อ๋อ ข้าตัดสินใจจะกลับไปพร้อมชิวชี
ฮะ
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 โอ้
ฮะ
เฮ้ย
ข้าถอนตัวออกจากด้านมืดตอนนี้ไม่ได้ยังไงข้าก็ต้องกลับไป
โอ้
แต่ว่ามันอันตรายมากเลยนะ
ถึงแม้ด้านมืดจะเป็นเรื่องชั่วช้าแต่ข้าไปตอนนี้ไม่ได้ พวกเขาดีกับข้า ข้าควรจะกลับไปบอกหัวหน้าก่อน
มิรา ข้าเข้าใจแล้วสิ่งที่เจ้าทำเนี่ยแต่ว่า ไม่ว่ายังไงจะต้องเจอข้านะ เสี่ยชี ที่เจ้าจะบ้าไปหรือเปล่าเนี่ยเจ้ารู้ตัวบ้างไหมเงียบไปเลยนะ
มิราเจ้าอย่าไปเลยนะ
เสี่ยชี เจ้าเข้าใจข้าที่สุด ขอบคุณนะ
ข้าจะไปรับเจ้า
งั้นข้าจะรอเจ้าเจ้าอย่าลืมข้าเลย
อืม
เอาละไปเถอะ เออ เอ้ย
เฮ้ย น่าสงสาร
อืม อืมไป เออเสียชี เรื่องหนังแพะนั่นมันเป็นยังไงกันแน่เลย
หืม อ๋อนั่นน่ะเหรอใบสั่งยาน่ะ เข้าไปดูทางนั้นหน่อยนะ
จะหมายถึงหนังแพะที่เจ้าเอาออกมานะมันใหญ่ขนาดนี้ใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่มันเป็นความลับของไข่โย
ขอให้ข้าดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไม่ต้องดูหรอกให้ข้าจัดการเองก็ได้
เอออย่าใจแคบสิดูนิดเดียวเท่านั้นข้าอยากรู้อ่ะ
ขอโทษนะ นี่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 
อืม
ตรงนั้นน่ะมีของให้ดูด้วยเร็วๆไปเร็ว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 
ฮะ อะไรเหรอ
อะไรเหรอ
เขาเขียนว่าไงก็ไม่รู้มาช่วยกันอ่านหน่อยสิ
อะไรเหรอ อะไร
เออไม่รู้ข้าก็ไม่รู้
อะไรนะฮะชมเลยใกล้จะเริ่มแล้วเหรออะไรเร็วจัง
เขียนว่ายังไง
นี่ดูสิวันนั้นเขียนว่าจะมีการแข่งขันพ่อครัวชั้นพิเศษที่เจียงโจว
ว้าวดีจังเลย
โอ้
เฮ้ย
ใช่
ข้าจะได้แข่งพ่อครัวชั้นพิเศษแล้วเหรอเออเออ
เออ เออเออเออพวกเราต้องไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดนะยังมีเครื่องปรุงอ่าง
หืม
ตั้งแต่วันนี้ไปจะต้องเริ่มฝึกฝีมือแล้วนะ
นี่สิหลังคืนนี้จะได้กินอาหารอร่อยๆแน่นอนเลย
เย้
นี่ในนั้นยังเขียนอีกว่าคนที่ได้เป็นพ่อครัวชั้นพิเศษจะได้ของขวัญที่งดงามเป็นของที่พ่อครัวชั้นพิเศษจะต้องมีกันทุกคน
ว้าวสมกับเป็นการแข่งครั้งใหญ่เลยนะเนี่ย
อืม
อาอาง
อืม
ถ้าเจ้าชนะแล้วก็อาจจะได้ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าของล้ำค่าพวกเพชรตาแมวหรือว่ามรกตหรืออะไรพวกเนี้ย
เออ เฮ้ยพอได้แล้วพอได้แล้วมากไป อืมถ้าหากว่าข้าชนะข้าจะเอาของให้ตูตูเลยละ
เสียชี เป็นอะไรไป
ตูตู ยังจำตอนที่พวกเราพบกันครั้งแรกได้ไหม
จำได้สิ เจ้าบอกว่าเจ้าอยากเป็นพ่อครัวอันดับหนึ่งในแผ่นดิน
แต่การแข่งคราวนี้มีแค่คนเดียวที่จะได้แข่งคนคนนั้นควรจะเป็นข้า
ทำไมไม่ใช่อาอางล่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นอาอางด้วยล่ะ ถึงแม้ว่าการแข่งครั้งเนี้ยเขาจะเป็นฝ่ายชนะแต่เรื่องที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านซินฮั่นน่ะ ทำให้ข้าคิดได้ว่าตัวแทนด้านสว่างที่จะสู้กับด้านมืดน่ะอาอางทำไม่ได้แน่เขาเชื่อใจคนมากเกินไปคนที่เหมาะสมที่สุดก็ควรจะเป็นข้า
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร จะไปบอกอาอางซะ ทางที่ดีควรจะยกโอกาสนี้ให้กับข้านะ
ข้าคือ
อืม เอาละเอาละ
นี่
อ๋อนี่นี่ไปด้วยกันสิ
อืม
เอ้าจะรีบไปไหนอะฮะ
นั่นน่ะดิ
เออนี่ สิหลางเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรดีล่ะฮะ
หืม เออซื้อน้ำตาลนิดหน่อยน้ำส้มหน่อยหนึ่งเกลืออีกนิดหน่อยพริกด้วย
อืมน้ำตาล เกลือน้ำส้มพอแล้วพอเลยไม่ต้องพูดเลย
นี่ดูสิ
เออนี่อ่าง
หืม
อ่าง
เออ
เอาเงินมาหน่อยสิข้าจะไปซื้อพริกกับเกลือเดี๋ยวตามไป
นี่เราจะรอเจ้านะ
เฮ้ยไม่ต้องรอหรอกพวกเจ้าไปก่อนเดี๋ยวข้าตามไปไม่ต้องห่วงข้าหรอก
เออ อืม
นี่
นี่ไปนะรีบตามไปนะ
รีบตามไปนะ
เออรู้แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกไปก่อนเลยไปเถอะเร็วๆนะไปเถอะนะ
ดอกไม้ไหมครับดอกไม้
อืมเสียงดัง
เอ
สดๆเพิ่งเด็ดมาขาย
อเท่าแก่ ข้าอยากจะได้เผาดาบเอามาสองไหนะ
ร้านข้าไม่มีเผาดาบหรอกครับ แล้วนี่ก็ดีๆทั้งนั้นนะ
ดีเหรอเอามาดูหน่อยสิ
นายท่านแต่ว่ามันแพงมีตังค์หรือเปล่า
เฮ้ยข้ารวย นี่เห็นไหมเพียบเงินเพียบอืม
โอ้โหถ้าอย่างนี้เอาไปทั้งร้านเลยล่ะครับ
อืมดีดีมากอืม
แหมได้ได้ได้เอาเอาไปอีกเอาไปอีก
อ๋อขอบใจอืม
ขอบคุณมากครับ
อะไรนะ เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าเจ้าทำเงินทั้งหมดของเราหายอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยคือ <laughs> คือข้าไม่ได้ตั้งใจอะ
เฮ้ย
นี่ไม่นะ ไม่น่าเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้า ทำไมตัวเจ้ามีกลิ่นล่ะ
อ๋อเจ้าเนี่ยนะข้าไม่ได้ให้เงินเจ้าไปเลยนะพผ่าสิ
นี่ข้าก็ขอโทษแล้วไงไม่เห็นต้องทำเสียงดังกันเลยจริงมาก
เฮ้ยไอ้ขี้เมา
เจ้าคนใจแคบ
โอ้ยนี่เจ้าขี้เมาเจ้าขี้เมา
ใจแคบ ตะวันลับฟ้านกน้อยบินกลับรังขอบฟ้ากำลังเป็นสีแดงมันช่างสวยเหลือเกินดื่มเหล้าสักจอกรู้จักเสพสุขกันหน่อยสิทิวทัศน์แบบนี้มันสวยที่ไหนดูไปก็เท่านั้นไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยนี่โชคดีที่ข้ายังเหลือค่าเดินทางนิดหน่อย
เจ้าเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอเหลือเท่าไหร่อะฮะ
นี่ไงตัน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 โถ่เอ้ย
ฮะ โอ้โถเอ้ยเหล้าอีกแล้วนี่เจ้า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 เหลือนี่เองเหรอเนี่ย
โน้
เฮ้ยระหว่างทางไม่มีเป็นเพื่อนมันก็เหงาแย่นะส
ข้าว่าเงินของเราไม่ได้ถูกขโมยหรอก
ิ
ไปซื้อมากกว่า อืมเจ้าบ้า
ไปซื้อมากกว่าเจ้าบ้าเจ้าบ้าเจ้าบ้าไม่อายเด็กมั่งเหรอทำแบบนั้นนะข้ามีแล้วพวกเจ้าจะยังไงก็เชิญ
เออ
นี่
เสียชี ไอ้คนขี้เมาเราไม่มีเงินแล้วใจพวกเราไปพักที่ไหนเล่าพักที่ไหน
เอ้ยพูดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เขาทำแบบนี้เราก็ต้องนอนข้างนอกเท่านั้นเองอะ อืม อืมอืมก็โดนลงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
โอ้ซอมซ่อขนาดเนี้ยจะพังลงมาหรือเปล่าอ่ะ
จะซ้ำซอกแค่ไหนก็ยังใช้หลบลมหลบฝนได้อยู่ดีอะดีกว่านอนข้างนอกอะนะ
อืม เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
กันอะไรกัน
โอ้
โอ้
อะไรกัน
ยโอ้ย
ย
เฮ้ยเออเออ
โอ้ขอโทษครับขอโทษคุณประกิตมันดื้อไปหน่อยนะครับขอโทษนะครับ
อืม
ขอโทษ
คุณประกิตประกิตเหรองั้นก็เป็นน้องชายเจ้านะสิ
อืมใช่ครับ อ่าเชิญข้างในเลยครับเชิญเชิญเชิญ
พูดอะไรของเจ้าอะฮะ
เฮ้ย
มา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 ทางนี้เลยครับมาทางนี้อ่านอยู่
จะทำไม ทำไม ทำไม
เจ้าน่ะทำให้ข้าถูกล้ออยู่เรื่อยเลย
เออต้องขอโทษจริงๆนะที่มารบกวนพวกท่านนะขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ โอ้เชิญตามสบายครับเชิญตามสบาย
อ๋อ พวกท่าน เป็นพวกเดินทางแสดงปาหีเหรอ
อ๋อใช่แล้วล่ะครับ
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยที่เมืองหนาน
อืม
อ๋อใช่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 
เซียงใช่ไหม โอ้ยที่แท้ก็คนกันเองอย่างนี้
อ่า
อ๋อ
มันต้องฉลองกันหน่อยแล้วอะ
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
อืม
เออ
จริงด้วย
งั้นก็ต้องดื่มกันหน่อยสิต้องขอโทษจริงๆนะไม่รู้พวกท่านอยู่นี่นะแล้วก็เลยเข้ามา <laughs> เออ
ฮะฮะ เออ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่นี่เป็นบ้านร้างพวกเราก็เข้ามาด้วยพละการเหมือนกันนะนะ
อืม อ๋ออ๋อ
เอ๊ะ งั้นชีวิตพวกท่านก็คงสนุกน่าดูสิ
โอ้ยไม่สนุกหรอกพวกเราไม่มีทางไปต้องร่อนเร่พเนจรหากินไปวันๆหนึ่ง
อ๋ออ๋อไม่หรอกข้าเห็นพวกท่านแต่ละคนมีความสุขจะตายไปอ่ะจริงหรือเปล่าล่ะท่าน
เออ อ่ะ อืม
เฮ้ยซื่อหลางมาดูนี่สิ
อ่ะอ่าไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับแค่พออยู่พอกินถ้าไม่รังเกียจมากินกับพวกเราก็ได้นะครับ
อืม เอ๊ะ นี่คืนนี้พวกท่านจะทำเกี๊ยวกินกันเหรอเนี่ย
อ๋อใช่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 เราจะทำเกี๊ยวน้ำกินกันนะ
เฮ้ยก็ที่พวกเราเป็นคนกันเองนะวันนี้ข้าจะยอมเหนื่อยทำให้พวกเจ้ากินเองมะ
อ๋อ
อะเอาสิข้าจะช่วยด้วยท้องข้าเนี่ยร้องตั้งนานแล้ว
อืม โอ้โหเจ้าเนี่ยนะ
เออนี่ซื่อหลางจะมาช่วยหน่อยสิข้าจะช่วยเจ้าอ่ะไม่รู้ว่าใครทำให้เราต้องลำบากขนาดนี้พระเจ้านั่นแหละพูดจาหัดเกรงใจกันบ้างนะ
นี่
อืม
ข้าไม่ช่วยเจ้า
เออเออ
นี่เจ้าเด็กบ้าเนี่ย
ฮะ
เอองั้นต้องรบกวนพวกท่านนะพวกวัตถุดิบเนี่ยใช้กันตามสบายเลยอ่า
อ๋อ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 
ดูไปแล้วก็ใช้ได้นะเนี่ย
อ่า
อืม
เจ้าทำช้าจริง
ไม่ต้องพูดเลย เจ้าเองก็เหมือนกันเหรอ
อันนี้หมุนอย่างนี้นะ
อ๋ออ๋อ
อ่าจัดการเลย
เกี๊ยวเจ็ดสีพิฆาตเสร็จแล้ว
โอ้โห
หอมหอมจัง
มากเลย
จริงนั่นน่ะ
น่ากินดูสิเลี้ยงสวยสวย
สวยมากเลย
อืมโอ้โหที่ห่อเกี๊ยวเนี่ยไม่ใช่แค่นุ่มแต่ยังมีสีที่แตกต่างกันอีกพอกินแล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเกี๊ยวที่อร่อยมาก <laughs> มันอร่อยจริงๆอ้าวพวกเจ้านะต้องไม่ใช่พ่อครัวธรรมดาแน่สามารถกินเกี๊ยวที่อร่อยได้ขนาดนี้ถึงต้องอยู่ลำบากแค่ไหนข้าก็จะทนอยู่นะ
ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆเลยกันกันไม่ต้องเกรงใจ
มามากิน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 
สีทองนี่อร่อยจังเลยชอบสีทองเนี่ย
จริงๆนะ
อืม
เข้าท่า
อร่อยนะ
นี่กินให้เต็มที่เลยนะถ้าไม่พอเดี๋ยวข้าจะทำให้อีก กินเลย
ได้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 
ห
มดหรือเปล่า
อ่า อ่า
โอ้โหว้าวเก่งแฮะ
ให้ข้าลองหน่อยได้ไหม
อ่าอ่าอ๋อได้สิเอาเลยลองดูลองดูเออเออ
เออหมดนี้เลยเหรอ
ช้าๆนะเออ
เละ
เละเละ
เจ็ดกับเก้ามาแปดตัวเจ้าแพ้เจ้าแพ้เจ้าดื่มดื่ม
อ๋อเหรออ่าดื่มดื่มดื่ม
เจ้าแพ้
ตายแล้ว พวกเล่นปาหี เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่รีบตื่นเร็ว
เออ
ไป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 
ใต้เท้าข้างในนี้แหละ
ลุย
ลุยครับ
อยู่นะ
หยุดอย่าขยับอย่าขยับ
ท่านดูสิในมือของเขายังถือพลองเหล็กนั่นด้วย
เจ้าพวกบ้าดีจริงๆเด็กๆจับตัวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนค่อยๆพูดจากันก็ได้
ไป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 ไม่เกี่ยวกับเจ้าเด็กๆจับตัวมันไว้
เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ข้าขอจับเจ้าข้อหาเป็นขโมย
เสียชีเหรอไม่ไม่มีทางหรอก
เฮ้ยขโมยเหรอ
แม่นางหงใช่เขาไหมเนี่ย
ใช่เขานั่นแหละเมื่อคืนแอบเข้าบ้านข้าทำร้ายสามีข้าแถมยังปล้นทรัพย์สินไปทั้งหมดด้วย
นี่นี่ถ้าดูผิดหรือเปล่าอ่ะ
เจ้าอย่าพูดเหลวไหลได้ไหมฮะ นี่ปล่อยข้าออกไปได้ยินหรือเปล่า
ลองทำไมลองทำไม
ปล่อยข้าออกไป
มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
คือใต้เท้าข้าเองก็ไม่แน่ใจแต่เขาโวยวายแบบนี้ให้ข้าสั่งสอนสักอึกสองอึกจะได้หุบปากเอาไหมใต้เท้า
รีบปล่อยข้าออกไปได้ยินไหม
แน่ครู
เออนะ
เฮ้ยครับ โดน
จะโวยวายทำไมวะ
โดนงานเนี่ยโดน โดนโดนงานเนี่ยโดน
อยากเจ็บตัวใช่ไหม จะช่วยสงเคราะห์ให้
อย่าเข้ามานะเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าอย่า
สายมาแล้ว
อย่าตีข้า
นี่
อย่าตีข้าอ้อ อ้อ
โอ้ย โอ้ยเข้าตา
ข้าบอกพวกเจ้าแล้วว่าอย่าตีข้า
ใครตี
น่าสงสาร
บอกตอนไหน
แม่นาง เจ้าจำคนที่อยู่ข้างล่างได้ไหม
ได้ค่ะเขานั่นแหละที่ถือพลองเหล็กอันหนึ่งตอนนั้นมีผ้าแดงคลุมหน้า
ถ้ามีผ้าคลุมหน้าอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้นี่
แม่นางเจ้าจำคนผิดหรือเปล่า
แต่ข้าเห็นกับตาว่าเจ้าเดินออกมาจากบ้านร้างนั่นเจ้านั่นแหละเป็นฆาตกร
แม่นางทำไมเจ้าถึงคิดว่าเป็นข้าล่ะฮะ
เสชี มีคนเห็นกับตาว่าเจ้าเดินออกมาจากที่เกิดเหตุจะอธิบายยังไง
นางพูดเหลวไหลเมื่อคืนนี้พวกเราไม่ได้ออกจากบ้านหลังนั้นเลย
นั่นดิ พวกเราสังสรรค์กันอยู่ถึงยามสามครึ่งถึงจะนอนน่ะเจ้าคราวหนาเมื่อคืนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในบ้านนั่นน่ะยังมีผู้แสดงปาหีอีกนะ จะให้ข้าพูดถึงกี่ครั้งถึงจะเข้าใจ
เฮ้ยถอยมาเล่นหนวดเล่นเขาอยู่ได้ฟังให้ดีนะถ้าถูกตัวเขาอีกข้าจะตั้งข้อหาเจ้าดูหมิ่นข้าราชสำนักจะจับเจ้าอีกคนหนึ่ง
ใต้เท้าเขาพูดจริงๆนะครับไม่แน่นะคนในคณะปาหีนั่นอาจจะปลอมตัวเป็นเสี่ยชีและไปปล้นก็ได้นะครับ
แต่ในบ้านนั้นไม่มีร่องรอยคณะปาหีเลยสักนิดนี่นะฮะ นี่
เฮ้ย
พวกเจ้าฟังให้ดี ทุกคนที่นี่ถ้าทำผิดกฎหมายต้องถูกลงโทษสถานหนัก
หนักเลยเหรอ
ข้าขอตัดสินพรุ่งนี้เวลาเที่ยง พ่อครัวติ่มซำเขตสารซีเสี่ยชีมีความผิดฐานเป็นขโมยตัดสินให้ประหารชีวิต
ประหารเลยเหรอ
อะไรนะ ประหารเหรอ
ประหาร
นี่ทำไมถึงงี่เง่าแบบนี้นั่นเนี่ย
นี่จะว่าใครงี่เง่าเหรอ
ก็เสี่ยชีนะสิ
โอ้
ลองคิดดูนะ ตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ทุกอย่างเสี่ยชีเป็นคนก่อเรื่องทั้งนั้นน่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
คิดสิ ตอนแรกเขาก็ดื่มจนเมาทำให้ค่าเดินทางของพวกเราหายเราก็ไม่มีทางเลือกต้องไปค้างที่บ้านร้างนั่นน่ะ หลังจากนั้นก็ไปเรียกพี่เรียกน้องกับพวกไม่รู้หัวนอนปลายเท้าไปสังสรรค์กัน เฮ้ย แบบนี้มันต้องเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวถึงจะถูกนะ
สื่อหลางไม่ว่ายังไงถึงตอนนี้แล้วก็ไม่น่าจะพูดจาแรงน้ำใจแบบนี้นี่
ซื่อหลาง จะปล่อยให้เขาตายต่อหน้าต่อตาเราไม่ได้นะ
แล้วจะให้ทำยังไงเล่า
จะให้ทำยังไงเหรอก็หาวิธีสิ
หาวิธีหาวิธีไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วคราวนี้เสียชีตายแน่
โอ้ เอ้ย โอ้ย
ฮะ
ซาลาเปาร้านหนาน
ซาลาเปาร้านหนานเซียง
เซียงเหรอ
เซียง
ใครนะบังอาจมาแอบอ้างชื่อร้านเรามากไปแล้วใครเป็นเถ้าแก่ร้านนี้
เฮ้ย
ออกมานะ
ออกมานะ
ข้าข้านี่แหละเท่าแก่พวกท่านอยากจะลองชิมหน่อยไหมล่ะ
โอ้
เปิด
ซาลาเปา
โอ้
ฟัน
ข้านี่เป็นของร้านหนานเซียงจริงๆ
ย เปิด
เปิดเปิด
นะ
ฟัน
ฟัน
เอ๋
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
เจ้ามาอยู่นี่ได้ยังไง
อาเฟยให้ข้ามาหาพวกเจ้าสิ
หืม
ฮะศิษย์พี่ใหญ่
สิพี่ใหญ่
ข้าอยู่เนี่ยรอพวกเจ้ามาได้สิบวันแล้วอะ
เขารู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่
อืมจะไปรู้เหรอ
ระหว่างรอพวกเจ้าเนี่ยข้าก็เปิดร้านซาลาเปาขึ้นมาแล้วพวกเจ้าก็ได้กลิ่นก็เลยตามมาใช่ไหม
ศิษย์พี่ใหญ่บอกให้เจ้ามาหาพวกเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วอาเฟยเป็นห่วงซี่ชีได้ยินมาว่าตอนนี้ซี่ชีไปรู้ความลับอะไรของไข่โหยเข้าผู้ด้านมืดต้องไม่ยอมปล่อยเขาไว้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเออแล้วซี่ชีล่ะซี่ชีซี่ชีอ่ะ ฮะ ฮะ
เอ้ย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละตอนนี้เสี่ยชีถูกเจ้าคุณนางหน้าโง่น่ะจับตัวไปแล้วสิ
โอ้ย นี่ เจ้าปาหีพวกนั้นนะนะเจ้ารู้ไหมว่าพวกเขาไปที่ไหนอ่ะข้าจะไปตามพวกเขาเอง
นี่เจ้าคนเดียวจะไหวเหรอฮะ
โถ่เจ้าลิงน้อยเจ้ายังไม่รู้จักฤทธิ์เดชของข้าเปิ่นฟั่นโถ่
อืม
อืมข้าได้ไม่รู้หรอกแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ถ้าเจ้าตามหาจริงๆเจ้าก็น่าจะไปดูที่เขาหวังหวินสิ
เขาหวังหวินเหรอ
อืม
อ้าวทำไมไปนั่นอ่ะ
เพราะเมื่อคืนนี้ตอนที่ข้าทำเกี๊ยวอยู่น่ะข้าพบว่าในเครื่องปรุงของพวกเขาน่ะมีของที่มีชื่อว่าย่าฉีหลงอยู่และที่เขาหวังหวินก็มีย่าฉีหลงเป็นของขึ้นชื่อเลยอีกอย่างหนึ่งย่าฉีหลงจะขึ้นอยู่ตามหน้าผาสูงๆคนธรรมดาน่ะขึ้นไม่ได้หรอกมีแต่ลิงเท่านั้นนะที่ขึ้นได้
อ๋อนึกออกแล้วพวกเขามีลิงตัวหนึ่งชื่อว่าประกิตด้วยนะ
โอ้ยใช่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 น้องชายข้างในสมกับเป็นอาอังจริงๆเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นที่ซ่อนของพวกเขาก็น่าจะอยู่แถวนั้นนะนะข้าจะไปเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าก็อยู่ที่นี่พยายามถ่วงเวลาไว้กันแล้วกัน
ได้
ได้
ได้พวกเราจะถ่วงเวลาไว้เอง
อืม
เฮ้ย
แต่ว่าจะไปคนเดียวนี่มันจะไหวเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้ก็จัดการเองได้วางใจได้เลย
อ๋องั้นฝาก
อืม
ฮะ
ด้วยนะชีวิตคนสำคัญมากเลยนะ
อืม
ช่วยหน่อยนะ
เดินทางดีๆล่ะ
รู้แล้วอ่ารีบไปรีบกลับแล้ว
โชคดีนะ
โชคดี
อ่
เสียชี
เฮ้ยอาอัง
าอะไรเนี่ย
เสียชี
ชื่อหลัง
เสียชี
อ๋อนี่เสียชี
หาทางช่วยข้าทีสิอย่าชักช้าได้ไหมหาทางช่วยข้าที
อ๋อ เสียชี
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 พวกเรามาเยี่ยมเจ้าอ่ะจะไม่ต้องกลัวหรอก
อ๋อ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 
พี่ชายขอเยี่ยมเขาหน่อยสิ
นักโทษประหารให้เยี่ยมไม่ได้หรอก
แล้วจะทำยังไงกับเขาเหรอ
อ่าก็เหมือนเดิมไงแต่เท้าหลอมเหมียงของเราจะเป็นคนตัดเองพระเจ้าวางใจเถอะแต่เท้าเราน่ะเก่งเรื่องนี้มากเลยนะรับรองทีเดียวเขาตายแน่ไม่เจ็บปวด
ฮะ
โอ้ยว่าอะไรนะแบบนี้จะให้วางใจได้เหรอ
หรอก
งานนี้เสียชีตายแน่ๆเลย
พวกปาหีนั่นทำเกินไปจริงๆ ตัวเองไปปล้นชาวบ้านยังไม่พอ ยังใส่ร้ายคนอื่นอีก
เจ้ายังไม่เข้าใจเหรอ เจ้าปาหีพวกนั้นน่ะความจริงเป็นพวกด้านมืด พวกเขาใส่ร้ายเสี่ยชีมันก็เป็นเพราะหนังแพะแผ่นนั้นนั่นเองอะ
เสียชีจะเอาหนังแพ้นั่นไปทำไม
หรือเขาจะเอาไปจุดไฟ
ก็เพราะหนังแพะแผ่นนั้นน่ะมีใบสั่งยาของไข่โยอยู่ใบสั่งยานี่จะต้องมีอะไรแน่พวกด้านมืดต้องการกำจัดเสี่ยชีแสดงมาต้องสำคัญมากเลย เสียดายที่เขาไม่ยอมให้ข้าดูนี่
เป็นเพราะเสี่ยชีรู้ความลับของไข่โย ก็เลย พวกเขาจะฆ่าเสี่ยชีปิดปาก
ข้าว่าตอนนี้พวกเราต้องพึ่งเปิ่นฟั่นแล้ว
ถึงเปิ่นฟั่นรู้ว่าพวกเขาไปไหนไปที่เขาหวังหมินเท่านั้นน่ะ ต่อให้เขาไปที่นั่นก็จะหาพวกมันเจอเหรอ เราจะรอความหวังจากเขาไม่ได้หรอกนะ
เราเหลือเวลาแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองอะ เราต้องหาวิธีให้ได้สิแต่ว่าไม่เป็นไรนะเสี่ยชีใจเย็นไว้ก่อนนะ
พอแล้วมันเหยียบได้แล้วไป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 ซะไปซะ
เสี่ยชีอดทนไว้นะเสี่ยชี
อดทนไว้นะ
อดทนไว้นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฝากพวกเจ้าด้วยเหรอ
ไม่นี่เจ้าหนู รับมีดไปถึงไหนแล้ว
เกือบเสร็จแล้วครับเกือบแล้วล่ะครับ
ดีมากเจ้าหนูรับให้มันคมๆหน่อยนะข้าจะเฉาะทีเดียวให้มันหัวกระเด็นไปเลยฟันมันก็ฟันแตงโมฮ่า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 
น่ากลัวชะมัด ไม่รู้ว่าจะมีคนชอบฆ่าคนแบบนี้ด้วย
รับเขารับเขา
แต่เท้า ข้ามีหลักฐาน นี่เป็นขวดเครื่องปรุงที่คนร้ายทิ้งเอาไว้แล้วก็ยังมีไม้นี่อีกด้วยถ้าก็ลองดูดิสิครับถ้าลองดูสิครับแต่เท้าลองดูสินี่
เฮ้ยไม่ได้ มันใช้ไม่ได้พวกเราพิจารณาอย่างรอบคอบถึงได้ตัดสินนะข้าจะไม่เปลี่ยนคำตัดสินเด็ดขาดเจ้านะถ้าอยากจะช่วยอะไรเขาก็กลับไปที่บ้านรอจัดงานศพให้เขาดีกว่าไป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 
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีก ยังมีหลักฐานอีก นี่ในนี้น่ะเป็นขนลิงตัวที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ท่านลองดูสิครับแต่เท้า
อ่าใช่
ขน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 ข้าขนข้าขนของข้าขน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 หายไปหมดเลยข้าจะเอาหลักฐานที่ไหนล่ะทีนี้
ไป
โอ้ขนหายหมดเลย
ไปไปไป
ใต้เท้า เนี่ยเราซื้อมาจากหนานหลิง ชั้นดีที่หาได้ยากมากๆนะครับมันหอมมากเลยลองดูสิครับลองเลย
อืม ดี
พวกเราเนี่ยดื่มไม่เป็นส่วนเสี่ยชีก็เสียดายไม่กล้าดื่ม แต่หากใต้เท้าหลอชอบแล้วก็พวกเราก็จะว่าไง ว่าไงว่าไง
พวกเจ้าเนี่ยมันยุ่งจริงๆเห็นข้าเป็นอะไร ข้าเป็นขุนนางตรงฉินทำอะไรตรงไปตรงมานะ นี่แค่เราก็จะกระจอกแค่นี้เหรอจะทำลายอุดมการณ์ของข้าได้ฮะฟังให้ดีรีบไปซะถ้ายังไม่ไปแล้วก็ข้าจะถือว่าพวกเจ้าเป็นโจรไปด้วยจับประหาร ไปซะไป ไปดิ
ไปก็ได้
ไป
นี่ดูคนอีกทีได้ไหม
ไม่ไปเดี๋ยวมันจะจะประหาร
อาอาง นี่มันเวลาไหนแล้วจะมาทำอะไรที่นี่
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาทำหมีนะ
เขาว่าเขาบ้าไปแล้วล่ะ เขาเนี่ยไม่ปกติมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
หมี่ของข้าก็คือชีวิตของเขา
แต่เท้าไปแต่ครับแต่เท้า
เฮ้ย จะหลีกไปบังอยู่ได้ เฮ้ย โอ้
ความอร่อยของมันอยู่ที่เส้นกับน้ำแกงท่านรู้ไหมเขาใส่อะไรน้ำส้มหมักยี่สิบห้าปีเลยนะเป็นยังไงฮะ
โอ้ เรื่องนี้ข้ารู้ปิดข้าไม่ได้หรอกแค่ดูก็รู้แล้วนี่เป็นรสชาติของแป้งหมี่ชั้นดีกินแล้วให้ความรู้สึกอ่อนนุ่มกลมกล่อมส่วนน้ำส้มก็ทำให้รสหวานของไก่โดดเด่นขึ้น
อืม อื ม ฮะ
遗忘那些遗憾，辗转过了几个弯。爱越简单就越为难，直到背叛不等天亮，故事没计较长短，至少不再没有答案。